คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้จัดทำขึ้นมาเพื่อเป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้น และเด็กอายุต่ำกว่า 13 ปีไม่ควรรับชมครับ และขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮงตองแปดด้วยนะครับผม หากท่านชอบช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ขอให้โชคดีมีชัยครับ ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับติ๊กห้วยแก้วมหาเฮง888ครับผมนะ วันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยครับผมนะ วันนี้ก็เอาสูตรหลักหน่วยล่างชน 2 สูตรมาฝากท่านสมาชิกนะครับผมนะ มีสูตรที่ 1 แล้วก็สูตรที่2นะครับผมนะ เพื่อจะไปลุ้นวันที่ 16 ตุลาคม 65 นี้นะครับผมนะ ก็ก่อนอื่นก็ขอฝาก ถึงท่านสมาชิกด้วยนะครับผมนะ ผมให้เป็นแค่แนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดทั้งสิ้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม มาเริ่มกันเลยครับ สูตรที่ 1 ครับผมนะ หลักหน่วยล่างชน2 สูตรนะครับ สูตรที่1นะย้อนไป 3 งวดนะครับผม ให้มาที่ 3 นะครับ 3 สูตรที่ 2 ก็ได้มาที่ 3 เหมือนกันครับ ชนกันนะ 3 ชนกัน สรุปเลขท้าย 2 ตัวออก 83 นะครับ ออก 83 สูตรที่ 1 ก็เข้านะครับ เข้ามาครับ สูตร 2 ก็เข้านะครับนะ สรุปออก 83 นะครับ 3 มานะครับ มาดูงวดถัดมาครับ สูตรที่ 1 นะ ได้มาที่เลข 5 นะครับนะ สูตรที่ 2 ก็ได้มาอยู่ที่เลข 5 เหมือนกันครับ 5 ชนกันนะครับผมนะ ก็มาลุ้นเลขท้าย 2 ตัวออก 75 นะครับผม ออก 75 ก็สูตรที่ 1 ก็มานะครับ หลักหน่วย สูตรที่ 1 หลักหน่วยสูตรที่ 2 ก็เข้า 5 นะครับ ก็ อยู่ที่ หลักหน่วยนะครับ 5 3 แล้วก็ 5 และงวดล่าสุดครับ วันที่ 1 ตุลาคม 65 ที่ผ่านมานะครับผม หลักหน่วยสูตรที่ 1 นะได้ที่เลข 0 นะครับ สูตรที่ 2 ก็ได้ที่เลข 0 เช่นกันครับผมนะ 0 0 ครับผมนะก็อยู่ที่ 0 ชนกันนะ ก็สรุปเลขท้าย 2 ตัวออก 50 นะครับ ออก 50 ก็ 0 มานะครับ มาทั้ง2 0เลยนะครับนะ ประมาณนี้นะครับนะ หากท่านสมาชิก ดูแล้วชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้กับช่องติ๊กห้วยแก้วมหาเฮง888ด้วยนะครับนะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจ ในการทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับนะ 3ก็ถือว่าสวยนะครับ ชนกัน มาลุ้นกันครับว่าวันที่ 16 ตุลาคมนี้นะ จะเด่นอยู่ตัวไหนนะครับผม แล้วก็จะได้หลักหน่วย2สูตรชนกันนี่จะตัวเดียวกันไหม ก็ต้องติดตามชมต่อไปครับนะ อีกไม่กี่วันแล้วครับวันนี้ก็วันที่ 7 แล้วนะครับวันนี้นะ วันนี้วันที่ 7 แล้วนะครับนะ เมื่อวานก็วันที่ 6 เนาะ ก็ไม่อยากจะพูดเนาะเรื่องที่อะไรนะ ที่เรื่องกราดยิงอะไรนี่ก็ต้องแสดงความเสียใจกับ ครอบครัวผู้เสียชีวิตด้วยนะครับผมนะ เด็ก ที่ไม่รู้อะไรก็ไม่น่าจะไปทำเขาเนาะ คนร้ายนี่ก็เนาะ ขออนุญาตไม่พูดดีกว่านะ จริงๆก็สงสารนะครับ สงสารเด็กนะ แต่ก็ ไม่จะพูดยังไงเนาะ วันนี้ก็อากาศดีครับฝนรินอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนรินดีจริงๆเลยช่วงนี้ วันนี้ข้าวน้ำสัมปาดีจริงๆเลยอากาศเย็นสบายครับพี่น้อง ฝาก ถึงท่านสมาชิกด้วยนะครับผมนะ แล้วก็ ที่เป็นกำลังใจนะครับนะ ก็ฝากถึงสมาชิกที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะครับ ที่ กด ไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามแล้วก็ แอดไลน์มา สอบถามนะครับผมนะก็ยินดีครับนะ ยินดีที่จะเป็น สื่อกลางนะครับผมนะ โอเคครับ มาทำงวด ของวันที่ 16 ตุลาคมเลยนะครับผมนะ ฝนใหม่แล้วครับผม ฝนรินมาอีกแล้ว เมื่อคืนก็ลมทั้งคืนนะครับ ทั้งตกแรงทั้งลมด้วยวันนี้ก็จะ ตกมาอีกแล้วครับ นะครับหลักหน่วยล่างชน2สูตรนะครับ มาทำสูตรหน่วยแรกก่อนครับนะ เอา หลักพันนะครับผม ของรางวัลที่1 3รอบแล้วก็หลัก10 1รอบนะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวเฉพาะหลักหน่วย3รอบได้เท่าไหร่ก็บวกที่6นะครับ 4 บวก 4 บวก 4 บวก 6 6นะครับแล้วก็บวก 0 บวก 0 ส่วน3ตัวนะครับ เท่าไหร่4 3 12 10ใช่ไหม4 3 12 18ได้18นะครับ18บวก6คงที่นะครับ6คงที่เขาเป็นปากกา เขียวดีกว่า6คงที่ นะให้ยกเลิก1ออกไปนะครับเอาแค่8มา8บวก6เท่ากับ4นะครับ ได้มาที่เลข4นะครับ หลักหน่วยชุดแรกนะครับ มาดู หน่วยชุดที่2ครับนะ เอาหลักหมื่นรางวัลที่1 1รอบนะครับ แล้วก็เลขท้าย2ตัวเอามาทั้งหลัก10แล้วก็หลักหน่วยอย่างรอบนะครับ แล้วก็เลขหน้าหมุนครั้งที่1เอาเฉพาะหลัก10 2รอบนะครับ แล้วก็ครั้งที่2นี่เอาเฉพาะหลักหน่วย1รอบนะครับ แล้วเท่าไหร่ก็ เอาลงมาได้เลยนะครับ8บวก5บวก0บวก0บวก0นะครับ ก็บวก6คง โอเคครับ มาเริ่มกันเลยครับว่าจะได้ตัวไหนนะ8บวก5เป็น13 13บวก6เป็น19นะครับ19ตอนนี้ได้19แล้วนะครับ19ตัด1ออกไปครับเท่ากับ9ครับ อยู่ที่เลข9นะครับ นะ เลข9มานะครับ นะ ก็ ที่ได้4กับ9นะครับงวดนี้นะ ก็ติดตามได้เลยนะครับนะ สูตรที่1จะได้4สูตร1ได้4นะครับ อยากเขียนให้ท่านสมาชิกดูก่อนนะ4สูตรที่2ได้9นะครับ ก็ ติดตามครับว่าจะมาไหม4จะมาไหม9ก็ต้องรอลุ้นนะครับ ว่าระหว่าง2ตัวนี้ จะมา ตัวไหน4กับ9นะก็ต้องรอ รอผล 16 ตุลาคม 65 นะครับ รอผลนะครับ ว่า 4 กับ 9 เนี่ย จะมาตัวไหนนะครับ ดูทางสมาชิกชอบไหมครับ ถ้าชอบ 9 ทางสมาชิกก็ตามได้นะครับนะ หากไม่ชอบท่านก็ มองผ่านไปนะครับ นะท่านสมาชิกนะ แต่ผมก็ว่ามันสวยดีเหมือนกันนะ หรือจะมาด้วยกันก็ได้นะ4 กับ 9 อันนี้ก็ ไม่แน่นะครับนะท่านสมาชิกนะ4 กับ 9 นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะลงคร่าวๆให้ดูนะครับ สมาชิก อันนี้คือรอผลนะ อันนี้คือได้4 กับ 9นะ ได้4 กับ 9 นี่คือ เป็นหลักหน่วยล่างส่วนกันนะ ผมก็ไม่รู้ว่าจะมา ทั้ง2ตัวเลยไหมอันนี้ก็ผมก็ไม่ได้ confirm นะครับว่าจะมา 100% ไหมนะ เพราะเป็นแค่สูตรนะครับผม ก็สูตรก็มีเข้าไม่หลุดนะ ก็สมาชิกก็ดู ให้มั่นใจก่อนนะครับหากไม่ชอบก็ไม่ต้อง ไปมากมายนะครับผมก็ เลื่อนผ่านไปนะครับไม่ว่ากันนะครับท่านสมาชิกนะ ก็ ถ้าสีก็ถ้าหลักสีมาจริงก็ น่าจะไม่ ประมาณนี้นะ ผมลองจับชุดให้6ชุดนะ ถ้าหลักสีมาจริงก็น่าจะอยู่นี่ 4 1นะ 4 3นะ แล้วก็ ลองดู4 9นะลองหน่วยนกจะมาดูกันไหมนะ แล้วก็ถ้าหลัก9มานะ 9 1นะ 9 1 9 6แต่ก็6มาแล้วนะก็ แต่เลขครับ มันมาได้หมดนะครับนะ98นะเลขมาได้หมดนะ อันนี้ก็สมาชิกดูความเป็นไปได้นะครับ ชอบไม่ชอบก็ ให้ดูความเป็นไปได้ถ้าไม่น่าจะเป็นไปได้ไม่ต้องตามนะครับอันนี้คือให้คร่าวๆนะครับ ที่เด่นๆมานะครับ พอตามที่หน่วยล่าง ที่ผมให้มานี่มันจะมีตัว ให้ดู อันนี้ก็อาจจะสมาชิกดูความเป็นไปได้นะครับ นี่ก็มีอยู่สูตรหนึ่งที่ผมทำไว้สถิติมาดูนะครับ อันนี้คือ สูตรที่เป็นสูตรหลัก10หน่วยล่างนะ อันนี้จะเป็นสูตร10ล่างนะสูตร10ล่างของงวดที่จะถึงนี้นะวันที่16 ตุลาคม 65นี้ ที่ผมคำนวณตามสูตรออกมา ตามสูตรนะครับ10ล่างจะมีทั้งหมด4สูตรจะมีได้มี1มี4มี8มี2นะครับ ส่วนหน่วยล่างเนี่ย ผมจะได้เด่นอยู่ที่9แล้วก็0แล้วก็4แล้วก็5นะครับ ที่ผมเด่นมันก็มีหลัก10ล่างเนี่ยจะมี4กับ8รองก็เป็น1กับ2นะ ส่วนหน่วยล่างนี่ จะเด่นอยู่ที่9กับ4นะรองมันก็เป็น0กับ5นะ ก็ให้ท่านสมาชิกดูความเป็นไปได้นะครับนะ ที่เด่นๆมาที่ผมคำนวณมาอีกชุดหนึ่งก็ตัวนี้นะ นี่49แล้วก็89 45 84ลองมาก็40ก็85นะ ที่ผมไม่ได้ ทำมานี่คือ อีกสูตรหนึ่งนะ ที่เด่นๆมาที่ผมทำสูตรหลัก10หน่วยล่างมานะ ทั้ง10ทั้งหน่วย10ทั้งไอ้หลัก10แล้วก็หลักหน่วยนะตัวล่างนะ ก็ดูความเป็นไปได้นะครับท่านสมาชิกนะ หากท่านชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ผ่านไปนะครับผมนะ โอเคครับวันนี้ก็ขอให้ท่านสมาชิกทุกท่านโชคดีมีชัยครับผมนะ วันนี้ติ๊กห้วยแก้วมหาเฮง 888ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับไว้พบกันที่นะครับผมขอบคุณครับ